เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Not NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าบ้านบอลผีสิงจับเด็กไปทำลูกบอล วันนี้แอนเดียสกับเพื่อนสนิท ตัดสินใจเดินทางมาท้าพิสูจน์บ้านบอลผีสิง ในห้างสรรพสินค้าร้างแห่งหนึ่ง ที่มีข่าวลือว่ามีผีเด็กสิง แถมผู้คนยังบอกอีกว่า พวกเขาเคยเห็นคราบเลือดในบ้านบอลเงาร่างเด็กบนสไลเดอร์ และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ทั้งๆที่ไม่มีเด็กสักคนอยู่ที่นั่น ซึ่งเหตุการณ์แปลกๆพวกนี้ มันได้เริ่มเกิดขึ้นก็เพราะในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ บ้านบอลเด็กเล่นแห่งนี้ เคยเกิดเหตุการณ์มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไป ขณะที่เล่นอยู่ ซึ่งเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกคนพยายามตามหาเธอทุกซอกในบ้านบอล แต่ก็ไม่มีใครพบ หลังจากเหตุการณ์นั้นเด็กๆที่เข้ามาเล่นที่นี่ส่วนใหญ่ มักก็จะเจอวิญญาณเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆโผล่มาหลอกให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่า และไม่ว่าเด็กคนไหนที่เข้าไปใกล้บ้านบอลก็มักจะโดนเธอหลอกหรือทรมานเหมือนเป็นการเตือนไม่ให้ใครเข้าไปในที่ของเธอ แอนเดียนและเพื่อนสนิทพอได้ฟังแบบนั้น พวกเขาเลยจะแอบบุกเข้าไปสำรวจในบ้านบอลแห่งนี้ เพื่อตามหาความจริงกัน ซึ่งพอพวกเขาเปิดประตูเข้าไปในบ้านบอล สิ่งแรกที่เจอก็คือเสียงร้อง ช่วยฉันด้วยดังออกมาจากวิทยุสื่อสาร และพอพวกเขาลองเดินไปตามเสียง ก็เจอวิทยุสื่อสารวางอยู่ที่โต๊ะ แต่ที่โต๊ะนั้นกลับมีคราบเลือดเปื้อนอยู่ และบริเวณรอบๆบ้านบอลก็มักจะเจอคราบเลือดเปื้อนอยู่เป็นจุดๆ พวกเขาผู้เห็นแบบนั้นก็พยายามเดินไปสำรวจตามจุดต่างๆ เพื่อตามหาต้นเสียงของวิทยุสื่อสารอีกอัน ที่กำลังขอร้องให้พวกเขาช่วย และจังหวะที่พวกเขากำลังเดินตามหาต้นเสียงขอร้องให้ช่วย อยู่ๆแอนเดียสเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ดังออกมาจากบ้านบอล แต่พอลองเดินออกไปดูก็กลับไม่เจอใคร เจอแต่เก้าอี้สำหรับเด็กสีขาวเปื้อนเลือดวางอยู่กลางบ้านบอล กับเสื้อกันหนาวเก่าๆตกอยู่ที่พื้น แถมเพื่อนสนิทก็ยังเดินไปเจอกระดาษที่มีข้อความเขียนด้วยเลือดบอกว่าไม่มีทางหนี แอนเดียสพอได้เห็นแบบนั้นก็บอกให้เพื่อนสนิทเดินแยกออกไปช่วยกันตามหาต้นเสียงของวิทยุสื่อสารอีกอันว่ามันอยู่ตรงไหน ซึ่งจังหวะนั้นอยู่ๆก็มีเสียงลูกบอลปริศนากลิ้งตกไปที่บ่อบอล แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้าไปที่บ่อบอล แต่พอเขาลองเดินเข้าไปสำรวจตรงสไลเดอร์ เขาก็ต้องตกใจ เพราะวิทยุสื่อสารอีกอันที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ มันอยู่ในมือตุ๊กตาตัวหนึ่ง แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นเขาก็มั่นใจว่าต้องเป็นวิญญาณเด็กผู้หญิงมาสิงตุ๊กตาตัวนี้แน่ๆ ซึ่งพอเขาหาวิทยุสื่อสารอีกอันเจอ เพื่อนสนิทกลับหายตัวไปแทน แอนเดียสพยายามตะโกนหาแต่ก็ไม่มีเสียงเพื่อนสนิทตอบรับ แอนเดียสพอรู้แบบนั้นก็เริ่มเป็นห่วง พยายามโทรหา แต่โทรศัพท์ของเพื่อนสนิทก็ดันติดต่อไม่ได้ แอนเดียสพอหาเพื่อนสนิทไม่เจอ เลยรีบเดินกลับไปจะหยิบตุ๊กตา แต่ตุ๊กตาตัวนั้นกลับหายไปแล้ว เจอแต่กระดาษที่มีข้อความถูกเขียนด้วยเลือดว่า ฉันเห็นคุณ จังหวะนั้นเองแอนเดียสก็ได้ยินเสียงล็อกประตู เขาเลยรีบเดินไปดูก็เจอกระดาษข้อความถูกเขียนด้วยเลือดว่า คุณติดอยู่แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าผีเด็กผู้หญิงกำลังพยายามจะขังพวกเขาไว้ที่นี่เขาเลยรีบเดินมาดูที่ประตูก็พบว่ามันโดนล็อกอยู่จริงๆแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นเขาก็พยายามเดินตามหาทั้งเพื่อนสนิทและตุ๊กตาตัวนั้นแต่ในบ้านบอลแห่งนี้มันกว้างเกินไปเขาเลยตัดสินใจจะใช้โดรนบินออกตามหาแทนซึ่งแอนเดียสก็พยายามบินโดรนไปตามจุดตามซอกต่างๆในบ้านบอลแต่ก็ยังไม่เจออะไรผิดปกติจังหวะนั้นเองจู่ๆที่สไลเดอร์ตุ๊กตาผีสิงก็สไลด์ลงมาแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็บังคับโดรนเปลี่ยนไปมองมุมอื่นเผื่อว่าจะเจอเพื่อนสนิทแต่พอหันกลับมาตุ๊กตาตัวนั้นก็หายไปอีกแล้วพอเป็นแบบนั้นแอนเดียสเลยเปลี่ยนบินโดรนเข้าไปสำรวจภายในบ้านบอลบ้าง
أقوم بتشغيل الطائرة بدون طيار في الداخل للحصول على نقطة مراقبة أفضل، لأنني لا أرى أي شيء من الخارج هنا. أعني لا يوجد شيء هناك، ولا أريد أن تعلق الطائرة بدون طيار في الشبكة.
انتظر.
يا جماعة، هذا الوضع أصبح غريبا جدا، لا يعجبني هذا الأمر على الإطلاق. يا جماعة، هناك كرة أخرى على السطح، هذا بالتأكيد له علاقة بالاختفاءات، أعني أنها ضاعت في حفرة الكرات. انظر انظر انظر، هناك المزيد من الكرات متناثرة في كل مكان. يشبه الأمر كأنها تحاول إعطاء إشارة لأننا رأينا.
อยู่ๆตุ๊กตาผีสิงก็โผล่มาพร้อมกับจักรยานแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็งงว่าทำไมจักรยานถึงเคลื่อนที่เองได้เขาเลยลองบินโดรนเข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นว่าหน้าของตุ๊กตามันกำลังค่อยๆหันหน้ามามองที่เขาแถมอยู่ๆก็มีอะไรไม่รู้มากระแทกโดรนทำให้ระบบโดรนรวน
لكن يا انظروا إلى هذا،
يا شباب.
إنه يتحرك. يا إلهي، الوجه يتحرك الآن. يا ما هذا؟ يا جماعة، لقد رأيتم ذلك، أليس كذلك؟
تو.
แต่พอภาพกลับมาโดรนกลับมาโผล่อยู่อีกที่และพอแอนเดียสลองบินโดรนไล่ตามทางไปก็เจอเพื่อนสนิทนอนสลบหน้าเปื้อนเลือดอยู่แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากร้องโวยวายแต่พอมองหันกลับมาดูอีกครั้งเพื่อนสนิทก็ดันหายไปแล้วแอนเดียสเลยไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปตามหาเพื่อนสนิททันทีพร้อมกับถืออุปกรณ์สื่อสารกับวิญญาณติดมือเข้าไปด้วยซึ่งพอเดินเข้าไปใกล้สไลเดอร์ก็มีเสียงพูดว่าช่วยด้วยดังออกมาจากอุปกรณ์สื่อสารกับวิญญาณแอนเดียสพอได้ยินก็ถามว่าใช่เด็กผู้หญิงที่ติดอยู่ในสไลเดอร์หรือเปล่าเสียงจากอุปกรณ์สื่อสารก็ตอบว่าใช่แถมยังพูดต่อว่าฉันกลัวแม่ฉันกลัวแอนเดียสเลยถามต่อว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนอุปกรณ์สื่อสารก็บอกว่าสไลเดอร์แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเลยรีบตรงเข้าไปในสไลเดอร์ทันที
مرحبا يا رفاق، سأذهب للأسفل، لا تقلقوا، سأقوم بإنقاذكم.
ما هذا بحق الجحيم؟ ماذا يحدث؟
และพอสไลด์ลงมาเขาก็เจอตุ๊กตานอนอยู่ที่พื้นและพอแอนเดียสหยิบตุ๊กตาขึ้นมาเขาก็ร้องโวยวายเพราะตุ๊กตามันพูดได้แต่จังหวะนั้นเองอยู่ๆก็มีเสียงดังแปลกๆและพอแอนเดียสลองเดินตามไปที่ต้นเสียงเขาก็เจอกระดาษถูกเขียนด้วยเลือดว่าช่วยด้วยพร้อมกับมีจักรยานที่เคลื่อนที่เองได้ตรงมาหาเขา แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็พยายามตะโกนบอกว่าเขามาดีพยายามจะมาช่วย แต่พอเดินตรงมากลับเจอลูกบอลเปื้อนเลือดตกอยู่ และพอเดินมาอีกนิดก็เจอสไลเดอร์ มีเลือดไหลหยดเปื้อนอยู่ไม่ไกลกัน แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าต้องมีคนอยู่ข้างบนสไลเดอร์แน่ๆ ซึ่งจังหวะนั้นเองอยู่ๆไฟก็ดับ เขาเลยรีบเปิดไฟฉาย และพยายามหาทางขึ้นไปข้างบนสไลเดอร์ แต่ระหว่างทางเขาก็เจอกล่องดนตรีแปลกๆ ตกอยู่ที่พื้น เขาพอเห็นแบบนั้นเลยเปลี่ยนไปเดินอีกทาง ก็เจอตุ๊กตากลิ้งตกลงมา แต่พริบตาเดียวมันก็หายไปอีกแล้ว แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นเลยวางแผนวางกับดัก เพื่อดักจับตุ๊กตาแทน
حسنا يا جماعة، لقد ربطت علبا بخيط وسأضعها هنا تماما لمعرفة ما إذا كان أي شخص سيمر. إذا مر أي شخص يعني ينبغي أن يصدر هذا الصوت هناك، مما يشير إلى أن شخصا ما مر من خلاله. لذلك دعونا نضع هذه هنا ونتأكد من معرفة ما إذا كانت الدمية في أي مكان قريب منا. أوه، انتظر، أعتقد أنني أسمعها.
แล้วพอได้ยินเสียงมีอะไรติดกับดัก เขาเลยรีบเดินออกไปดู แต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรติดกับดักเลย แต่จังหวะที่เขาหันหน้ากลับมา จู่ๆตุ๊กตาก็โผล่กระโจนใส่หน้าเขา
هو بحق الجحيم يا شباب، أعتقد أنه أمسك بي. يا شباب، علينا أن نخرج.
แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก วิ่งสติแตกหนีออกมา แต่ก็โดนตุ๊กตาผีสิงสไลเดอร์ลงมาดักรอข้างหน้า
الحمام الآن، هيا لنذهب. انتظروا، ما ذلك هناك؟ يا إلهي، اذهبوا اذهبوا اذهبوا.
พอโดนแบบนั้นเขาก็ตกใจมาก รีบวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำ แต่ในห้องน้ำเขาก็โดนตุ๊กตามาดักรออีก และพอลองจับตุ๊กตาขึ้นมาดู ก็เห็นว่าข้างในตุ๊กตาตัวนั้นมีแต่เลือด แอนเดียสเห็นแบบนั้นก็รีบโยนตุ๊กตาทิ้งก่อนจะวิ่งหนีออกมาทันที
يا شباب، يا إلهي، لا لا لا، علينا أن نخرج من هنا، علينا أن نخرج من هنا الآن. حسنا يا شباب، تأكدوا من الضغط على زر.